ความเชื่อดั้งเดิมอ่ะเกิดจากว่าเป็นมนุษย์ที่กินเนื้อมนุษย์เข้าไปเพื่อเอาชีวิตรอดในช่วงฤดูหนาว
อืม อืมอืม
ทำให้ถูกคำสาปแล้วก็วิญญาณเวดิโก้อ่ะเข้าสิงกลายเป็นปีศาจที่หิวกระหายไม่มีวันอิ่ม
อ๋อ
กินเนื้อมนุษย์เข้าไปก็พละกำลังหรือว่า
มหาศาลขึ้น
มหาศาลขึ้น สิ่งที่เขาอ่ะทำลงไปอ่ะเพราะเขาได้ยินเสียงร้องในหัวตลอดเวลา ว่ากินเถอะ
อืม
กินเถอะ นี่คือการกินที่ไม่ใช่ความหิวแล้ว มันคือความอยากกินเนื้อมนุษย์แล้วสวิปรันเนอร์จึงสารภาพออกมาอย่างแบบไม่ลังเลเลยว่าเขาเป็นคนฆ่าและกินเนื้อมนุษย์
เออ
ทั้งภรรยาลูกทั้งหก แม่และน้องชายของเขาไปหมดเลย
อืม
สิ่งที่เขาทำอ่ะมันไม่ใช่ฆ่า มันคือเวนดิโก้ในวันที่เขาถูกนำไปแขวนคอ แล้วเขาก็ยังพูดอย่างเยือกเย็นว่า ในที่สุด ข้าจะได้เงียบเสียที
อืม